ทุกคนค่ะ ตอนนี้นะคะเปิ้ลอยู่กันในบูธ Toyota ในงานมอเตอร์โชว์ สองพันยี่สิบสี่ ครั้งที่ สี่สิบห้า นะคะ ตอนนี้เนี่ยเปิ้ลยืนกับเรือธงตัวใหม่ล่าสุดนั่นก็คือตัว Toyota นะคะ Hilux Revo ซึ่งตัวนี้เนี่ยมีการปรับในเรื่องของแรงม้าที่เพิ่มขึ้นจาก สองร้อยสี่ แรงม้าเป็น สองร้อยยี่สิบสี่ แรงม้า และตัวนี้เนี่ยเป็นชุดแต่ง จี อาร์ Sport ด้วย ในราคาค่าตัว หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน ซึ่งวันนี้นะคะ เราจะไปพูดคุยกับท่านผู้บริหารนะคะว่าเขาจะมีแคมเปญโปรโมชั่นอะไรบ้าง แต่ที่สำคัญนะคะ รถที่เขายกทัพมาเนี่ยมีหลากหลายรุ่นให้คุณได้ได้เลือกเลยไม่ว่าจะเป็นซีดานในรุ่นของ Yaris นะคะ หรือจะเป็น Toyota Cross Yaris พร้อมแคมเปญโปรโมชั่นเยอะแยะมากมาย ว่าแล้วอย่ารอช้า เราไปดูคำสัมภาษณ์จากท่านผู้บริหารจาก Toyota กัน Let's go
Mobility E V Hilux Prerunner โนโฮบาโต Mobility for Everyone.
คอนเซปต์ของบูธเราคือ Mobility for everyone นะครับ ทุกการขับเคลื่อนเพื่อทุกคน Toyota ก็พยายามจะนำเสนอทางเลือกของรถยนต์หลากหลายรูปแบบนะครับ ให้เหมาะกับทุกคน ถ้าเดินง่ายๆนะฮะมี สอง โซน โซนที่เป็นไฮบริด ตอนนี้เราก็มีผลิตภัณฑ์ไฮบริดหลายรุ่นนะครับ Yaris Cross Corolla Cross Camry Innova Zenith หรือ Corolla ทุกรุ่นเป็นไฮบริดที่มีสมรรถนะประสิทธิภาพที่ดี อีกโซนหนึ่งก็โซน Hilux ตัวพระเอกของเราก็จะเป็นตัวเรือธงนะครับ ก็คือตัว จี อาร์ Sport ใหม่ที่ปรับช่วงล่าง แล้วก็ปรับสมรรถนะในการขับขี่ได้อย่างเร้าใจนะครับ แล้วก็ตัว Z Edition ของเรานะฮะ วันนี้ก็มีมาโชว์ด้วยนะครับ มีทั้ง Double Cab และ Smart Cab ยังมีตัว Prerunner นะครับ รถยนต์กระบะทุกรุ่นนะฮะ ตอนนี้เราใช้เครื่อง Euro ไฟว์ เพื่อต้องการลด พี เอ็ม สองจุดห้า ด้วย ขาดไม่ได้ก็คือรถ Hilux Champ นะครับ เป็นกระบะแห่งความหวังของพวกเราทุกคนชาวไทยนะครับ ที่ตอบโจทย์การใช้ชีวิตการเริ่มต้นชีวิต เรามี solution หลากหลายแบบนะครับ ไม่ใช่แค่ตัวรถนะฮะ solution ในการค้าขายหลากหลายแบบ ก็อยากให้เข้ามาคุยกันครับ จนถึงตอนนี้เราตั้งแต่เปิดตัวมาเนี่ยเราเปิดจองไปแล้วกว่า ห้าพัน คันนะครับแคมเปญที่น่าสนใจและน่าตื่นเต้นที่สุดสำหรับคนที่จะใช้รถยนต์ Toyota นะครับปีนี้แคมเปญเรียกว่าเพียบเลย แคมเปญแรกนะ Toyota Feel So Good Deal So Great นะครับ ก็คือพูดง่ายๆมีการ Lucky Draw มาจับมาจองในงานเนี่ยมีทั้งรางวัลไปท่องเที่ยวต่างประเทศ รางวัลทองคำโปรแกรมที่สองนะฮะโปรแกรม ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เนี่ยเรามีเยอะมากหลากหลายรุ่น เดี๋ยวท่านมามาช็อปและชมนะครับ แล้วก็แถมประกันใจชั้นหนึ่ง พี เอช วาย ดี ปัญหาเรื่องสินเชื่ออาจจะออกยากหรืออะไรก็ตามเรามีตัวช่วยที่เราเรียกว่า Connected Auto Loan นะครับ ถ้าสนใจใช้โปรแกรมนี้ก็ตอนนี้ก็ฟรีไม่มีค่าธรรมเนียมสำหรับท่านที่มีบัตรเครดิตนะฮะอันนี้ work ก็คือโปรใจฟูนะครับรูดดาวผ่อนได้ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ ผ่อนได้สูงสุด สิบ เดือน รูดเต็มเนี่ยก็ได้เครดิตเงินคืนด้วยนะครับ แล้วก็คินโตวันนะครับ ตอนนี้คินโตวันก็อีกทางเลือกในการครอบครองรถนะครับ ให้บริการที่ออกรถได้รวดเร็วนะครับ แล้วก็ T-Connect นะครับ ใช้งานได้ทุกรูปแบบ และที่สำคัญนะครับ ใครมีรถเก่า ไม่ว่าจะรุ่นไหนปีไหนนะครับ Toyota เนี่ยรถเก่ามูลค่าดี เราสามารถตรวจประเมินมา มาปรึกษาที่บูธเราได้นะ จะประเมินราคาสภาพของรถเก่าท่าน แล้วก็แนะนำการเทรดอินเพื่อให้มีเงินสำหรับไปดาวน์รถคันใหม่ เรียกได้ว่าแทบจะครบทุกมิติของการที่ใครอยากจะซื้อรถสนใจโปรแกรมไหนก็มาติดต่อน้องๆพนักงานขายเราได้เลย เรามีให้หมดนะครับ สามารถมาให้คำปรึกษาได้ทุกท่านครับ อยากให้ทุกคนรีบมาครับ
พาเดินชมบรรยากาศภายในบูธโตโยต้ากันบ้างนะคะ หลังจากที่ได้รับฟังในเรื่องของไฮไลท์แคมเปญโปรโมชั่นจากผู้บริหารแล้ว คันนี้อีกหนึ่งคันที่น่าสนใจนั่นคือไฮลักซ์แชมป์นะคะ ที่เขาบอกว่าเป็นรูปแบบเลโก้เปิดได้ สาม ด้าน คันนี้เนี่ยราคาค่าตัว ห้าแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน บาท สามารถออกแบบ adjust ให้เหมาะกับอาชีพคุณนั้นๆได้เลย ยังมีอีกหนึ่งคันที่ไฮลักซ์แชมป์ของเราเนี่ยได้ออกแบบมาน่ารักมากเป็นรถบ้านคันนี้นี่ ซึ่งอย่างที่ทุกคนได้เห็นกันนะคะ รถคันนี้ไฮลักซ์แชมป์เนี่ยใครที่บอกว่าฉันจะอยากได้รถแบบมอเตอร์โฮมแบบนี้เลยเนี่ยมีซัพพลายเออร์หรือว่าท่านใดที่จะแนะนำให้รู้จักได้ไหมมีนะ ซึ่งมาพูดคุยกันได้เลยว่าฉันอยากได้แบบนี้เลย รูปแบบมีห้องน้ำฟังก์ชัน ซึ่งเป็นแบบไหนเดี๋ยวไปดูข้างในคร่าวๆนี่ดูสิ ด้านหลังอยากทำ activity เอาน้องจักรยานไปได้เลย เปิดปิดขึ้นลงนะคันนี้เคยเล่นกันที่ไปรีวิวที่ Toyota Life มาแล้วนะ การขึ้นลงเดิมทีอ่ะก่อนหน้านี้คันก่อนหน้านี้มีบันไดด้วย คุณสามารถใช้ option เสริมมีหรือไม่มีก็ได้ หรือจะเป็นบันไดอย่างนี้ก็ได้ นี่เปิดได้เลย อ้าว ยกมือไหว้หนึ่งครั้ง กดอ่า รู้แหละ แต่ไม่บอกนี่มันมีกุญแจไง กดทีนึงไง มีปลั๊กภายนอกด้วยสำหรับใครที่บอกว่าเฮ้ยฉันอยากจะเอาไฟพ่วงออกมา ก็สามารถเนี่ยปลั๊กได้เลย แล้วเขาติดตั้งแบบดีมากเลยนะ คือสามารถกันฝนได้ด้วยกรณีฝนตก ป้องกันไฟลัดวงจรอ่าดูสิ ได้ เดินขึ้นมาค่ะ ตรงนี้ถังขยะค่ะ นี่ คือเปิ้ลชอบในเรื่องของมอเตอร์โฮมนะเขาออกแบบได้ดีมาก ปูพรมปูพรม ด้านนี้มี sink ในเรื่องของล้างจงล้างจานทุกคนดูสิ เปิด นอกเหนือจากนั้นต้องการที่ว่าเราไม่ได้เปิด air condition นะ เราก็เปิดประตูตรงนี้ดันออกไปได้เลย มาดูพื้นที่ใช้สอยด้านในค่ะ กรณีที่คุณไม่ได้ปรับเป็นพื้นที่นอนเนาะ ก็สามารถนั่ง พูดคุยสังสรรค์ได้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ได้เลยนะ และที่นอนเนี่ยสามารถนอนบนนี้ได้นะนี่ หรือถ้าเกิดกรณีจอดสามารถเปิดแล้วพูดคุยกับคนด้านหน้าได้ เดี๋ยวให้ดูว่าพื้นที่ด้านบนเนี่ยนอนได้จริงทุกคนฮึบ ขึ้นเนี่ยอาจจะต้องแบบก้มหัวนิดนึงนะ สูง หนึ่งร้อยหกสิบ ทุกคนดู เฮ้ย เหลือๆ ยังเหลือ หนึ่งร้อยแปดสิบ ยังได้ สามารถเปิดหน้าต่างตรงนี้ได้ด้วย เฮ้ย ดีอะ โดยรวมกันทุกคน คันนี้คือไฮลักซ์แชมป์นะคะ ที่เป็นรถเลโก้ออกแบบได้ และเขาก็ยังมีในเรื่องของตัวกล่องเก็บของสำหรับที่เราเดินทางอย่างเงี้ยสามารถเก็บของต่างๆ อาทิเช่นเอ่อของกินหรือ gadget อะไรต่างๆ นี่คือระบบไฟของมอเตอร์โฮมคร่าวๆประมาณนี้ คันจริงเนี่ยจอดโชว์ในบูธโตโยต้านะคะ ในงานมอเตอร์โชว์ สองพันยี่สิบสี่ ยังไม่หมดเท่านั้นหลายคนบอกว่าโตโยต้าไม่เอารถไฟฟ้ามาเหรอ มีจ้า เดี๋ยวพาไปดูกัน Let's go ค่ะ จันแรนอีกหนึ่งคันที่บอกว่าจะพามาชมนั่นก็คือ รถยนต์ไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นก็คือตัว Hilux Revo E E ก็คือบอกถึง Electric นะคะ ก็คือรถ บี อี วี นี่เอง ซึ่งรถคันนี้นะคะเขามีการวิ่งจริงที่พัทยาด้วยนะคะ รถคันนี้เนี่ยจะไม่มีเครื่องยนต์ไง มันเป็นไฟฟ้าไง ผู้หญิงไซส์เสมอกันขึ้นลงนี่ ขึ้น จับเอาขึ้น ก็เป็นพื้นฐานของรถรีโวนั่นเองนะคะ ตัวนี้สำหรับรถทำกินเป็นรถสองแถวไว้วิ่งจริง คือเขาต้องการให้คาร์บอนเป็นกลาง คือมลภาวะเป็นศูนย์ก็เลยเป็นคันนี้ออกมานะจ๊ะ ก็เป็นเหมือนเดิมๆ คนที่เคยนั่งรถสองแถวมาก่อนจะเป็นรถน้ำมันถูกไหม แต่รถคันนี้เนี่ยเป็นรถสองแถวที่ไม่มีคาร์บอนแล้ว เพราะมันคือ รถกระบะไฟฟ้านั่นเองแน่ ไปค่ะไปค่ะ ปลอดภัยไง สูดอากาศได้เต็มที่เพราะไม่มีมลภาวะ นี่ก็คือรถกระบะไฟฟ้าค่ะ ในบูธนอกจากรถกระบะที่เป็นน้ำมัน รถกระบะไฮลักซ์แชมป์ที่เป็นเลโก้รวมถึงไฟฟ้าแล้วยังมีอีกหลากหลายรุ่นขนพับมาเพียบเลยค่ะ ตีกันยับเลยปั๊บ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 พร้อมโปรโมชั่นเยอะแยะมากมาย มาดูค่ะที่บูธโตโยต้านั่นเอง นี่คือทั้งหมดภายในบูธโตโยต้าในงาน MotorShow สองพันยี่สิบสี่ นะคะสำหรับใครที่สนใจก็อย่าลืมแวะเวียนเข้ามา ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองห้าหกเจ็ด จนถึงวันที่ เจ็ด เมษายน สองห้าหกเจ็ด พร้อมโปรโมชั่นแคมเปญเยอะแยะมากมาย มาเลือกคันที่ใช่สำหรับคุณนะคะ สักหนึ่งคัน มีเลือกตั้งแต่รุ่นเล็กยันรุ่นใหญ่เลยจ้ะ ที่บูธโตโยต้า เอาละค่ะทุกคนค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะกับการที่ช่อง carswaii เรื่องรถที่ผู้หญิงก็อยากรู้พาไปตะลุยงานมอเตอร์โชว์ สองพันยี่สิบสี่ ครั้งที่ สี่สิบห้า นะคะ วันนี้มันมีกิจกรรมมาฝากไว้จากทางผู้จัดงานนั่นคือทาง grandprix นะคะ ใครที่มาเดินในงานมอเตอร์โชว์ครั้งนี้ ถูกใจรถคันไหนไม่ว่ามอเตอร์ไซค์รถยนต์รถยนต์ไฟฟ้านะคะ คุณถ่ายรูปพร้อมติดแฮชแท็กดังกล่าว สาม แฮชแท็กข้างล่างนี้นะจ๊ะ คุณก็จะได้ร่วมลุ้นรับรางวัลนะจ๊ะ จากทางมอเตอร์โชว์นั่นเองค่ะ หรือถ้าเกิดใครนะคะที่บอกว่ายังไม่มีบัตรเข้างาน วันนี้ carswaii แจกฟรี คนละ สี่ ใบง่ายๆ เห็นคลิปนี้นะคะ like and share ออกไป capture ส่งกลับมานะคะ เดี๋ยวเปิ้ลส่งกลับไปให้ท่านละ สี่ ใบรีบๆนะคะ บัตรหมดอดได้ หรือจนกว่าบัตรจะหมดนะคะ อย่าลืมรีบแชร์ รีบแชร์นะคะ และฝากให้กำลังใจเปิ้ลซ่า โดยการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทุกช่องทางของเปิ้ลด้วย ไม่ว่าจะเป็นเพจ Facebook carswaii dot com YouTube carswaii dot com หรือ ดับเบิลยู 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 carswaii dot com ค่ะ ให้กำลังใจเปิ้ลซ่าในการมีแรงทำงานด้วยนะคะ วันนี้ลากันไปแล้วในงานมอเตอร์โชว์ครั้งที่ สี่สิบห้า ยังไงอยากได้บัตรรีบค่ะ รีบค่ะ วันนี้ลาไปแล้วขอบคุณและสวัสดีค่ะ บาย